Areeya มึงใส่ลาวที่แต่งตัวราราประท่านนี่ถึงมึงอะไรลาวอ่ะเนอะ มึงนี่ไปเป็นอะไรลาวเนอะ CEO
CEO
เออกูเห็นว่านี่เคยเป็น CEO กันลุยจังที่ไม่เป็นกันลาว เพื่อ
ถึงตากูเป็นนั้น มันกูไปนั่งจามข้าวกูไปนั่งเป็นบนจามข้าวมึงเหรอ
ใส่นี่ ก็มันนักหัวกูกันชามข้าวกูกัน
ใช่ยังกูไปเป็นในจามข้าวมึงว่าหม้อข้าวมึงอะ
มันโลชั่นไหนนั้นมาอยู่นั้น ใช่ไหมโลชั่นเอ็มทีอ่ะ
มัน
หอมซึมไวไม่เหนียว
มัน มัน
ถ้าว่าใช้ต่อเนื่อง2 สัปดาห์เห็นพ้นชัดนะกูบอกไงซึ่งอีกอย่างนึงนะถ้าเกิดเสือซองขวดไม่เห็นพ้นยินดีคืนเบียร์นะกูบอกไง
นี่ไงแต่กูได้ซื้อ
อโล3 ขวดราคาส่งทันทีเลย
มัน
ซึ่งอีกอย่างหนึ่งมันมีไอ้นั่นกันล่ะมันมีซองขนาด
อืม
100 ml 299หรอก
มัน
ซึ่งเนียนเซ100 ml 990 ถ้าไม่เห็นพ้นยินดีคืนเบียร์
มัน อืม
ไหนกูลองแลผิวมึงดิ
ได้ไปเอาเวรอบใช่ปะ
เออกูไปเอาเบียร์เดี๋ยวกูโทรหา เจ้าของแบรนด์เลยเอาเบียร์รับ
มาเลยมาเลยนั่งนั่งพิวมึง
อัลโล
มาเลยนั่งพิวมึง
อัลโลใส่ช่วย อัลโลกูดำจังลา นี่นะคะ
ไม่ปักได้เบลรอบ
คนไม่ใช่กับคน โลก็นั่นเดี๋ยวมึงให้กูทดลองใช้อะนะ
ขวดหนึ่งต่อเดียว
เออโลมึงฟิวนะ
ตามเอ็นพล
คือเอาเบียร์รับ
จาก
จากเจ้าของแบรนด์ <laughs> MT นะคะ
อันนี้มันมีขวดเก่ากันขวดเก่ากัน นี่ก็ทำขวดไม่มาเหลียวขวดเก่ากันอ๋อนั่นที่สมมติว่าถ้าว่าใครกลัวว่าใครกลัวว่ากลัวของปลอมใช่ไหมสแกน
ก็ทำขวดไม้แล้วนี่
QR code
สแกน QR code ข้างขวดนะคะ
มัน
ถ้าใครกลัวเป็นของปลอมของอะไรมันจะมีอยู่
อืม พอสแกน QR code กูก็เลยแบบมั่นใจ
จึงก็ถักไปได้เลยเจ้าของแบรนด์จะตอบ ตลอด24 ชั่วโมง
มัน
ไปเราตักไปเลย ว่าจ่ายเม่นพ้นแต่ว่าปิ้วมึงค่ะ
กูบอกมึงนะวิธีการตานะมึงบีปนีนะ
เออ
ว่ามึงงั้นไม่เคยตาตามึงตาปนีนะ
เออ
ตามผิดมา
ทำเป็น
เออนี่ไง
อ๋อตอบไปนั่น
เออเออมาเอามือมากูตามมาเลย
อ๋อ กูม้อนจ่ายมัน
เออฮันเลยนี่จ่ายฮัดจ่ายใช่มั้ง
กูไปกันนะ
ยายก็ว่าขายป่าถึงอาดำมันไม่ได้เราคนต่อเราตากแดดเราก็ต้องก้าวได้กันใช่ไหม
เสือก
ไก่
มึง ผิวกูไม่นักว่าใคร แต่นักว่ากูเนี่ยตอนเนี้ย
เออโหลม
หอมนี่กินตั้งนี้เลยเหรอหอมนัด
หอมติดเสื้อติดไปกูเดินป้านคนใจคนใจเลยปะเนี่ย
ผมไปเหยียบตีนก่อน
มัน
<laughs> จอดไปเข้าบ้านไปเล่นนวลว่าเรา <laughs>